ประเด็นเศรษฐกิจวันนี้มาทำความรู้จักความริเริ่มแห่งอ่าวเบงกอลสำหรับความร่วมมือหลากหลายสาขาทางวิชาการและเศรษฐกิจหรือ BIMSTEC นะครับ เป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศในเอเชียใต้และอาเซียนนะครับก่อตั้งขึ้นที่ประเทศไทยนี่แหละครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันมีสมาชิก เจ็ด ประเทศนะครับซึ่งต่างก็ทำหน้าที่เป็นประเทศนำในด้านต่างๆอย่างประเทศแรกก็คือประเทศไทยเนี่ยแหละครับเป็นประเทศนำด้านความเชื่อมโยงนะครับทั้งโครงสร้างพื้นฐานคมนาคม พลังงานและดิจิทัล เมียนมาครับเป็นประเทศนำด้านการเกษตรและความมั่นคงทางอาหารนะครับ ภูฏานครับเป็นประเทศนำด้านสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ บังคลาเทศครับเป็นประเทศนำด้านการค้าการลงทุนและการพัฒนา เนปาลครับด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวอินเดียด้านความมั่นคงและสุดท้ายก็คือศรีลังกาครับด้านวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม BIMSTEC เป็นตลาดที่มีประชากรรวมกันกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านคนนะครับ จี ดี พี เกือบเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลกนี่คือโอกาสทางการค้าการลงทุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมรวมไปถึงความมั่นคงการต่อต้านการก่อการร้ายอาชญากรรมข้ามชาติและภัยพิบัติครับ เริ่มต้นอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับการประชุม BIMSTEC ครั้งที่ หก ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ สองถึงสี่ เมษายน คุณนิกรเดชพลังกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าการประชุมวันนี้ได้หารือภายใต้แนวคิด Pro BIMSTEC คือความมั่นคงความยั่งยืนและการเปิดกว้าง และไทยจะใช้โอกาสนี้ครับนำเสนอวิสัยทัศน์กรุงเทพ สองพันสามสิบ พร้อมทั้งทบทวนการดำเนินการในกรอบความร่วมมือของทั้ง เจ็ด ประเทศให้มีประสิทธิภาพโปร่งใสและขับเคลื่อนใน เจ็ด สาขาความร่วมมือหลักของ BIMSTEC ได้แก่การค้าการลงทุนและการพัฒนาการเกษตรสิ่งแวดล้อมความมั่นคงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการไปมาหาสู่ระหว่างประชาชนและความเชื่อมโยงครับ นอกจากนี้ในที่ประชุมระดับผู้นำอาวุโส BIMSTEC ยังได้แสดงความเสียใจต่อผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในเมียนมาและไทยนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาพร้อมทั้งหารือในกรอบความร่วมมือรองรับภัยพิบัติในอนาคตของประเทศสมาชิกด้วย ส่วนการประชุมวันพรุ่งนี้นะครับช่วงเช้าจะเป็นการหารือระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับและช่วงเย็นนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรจะร่วมงานเลี้ยงรับรองผู้นำ BIMSTEC ทั้ง เจ็ด ประเทศ ก่อนที่วันที่ สี่ เมษายนนะครับก็จะมีการหารือระดับผู้นำ BIMSTEC ครับ